ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ North Moto นะครับร้านเสื้อการ์ดมือสองเชียงรายนะ เมื่อกี้ผมรีวิวเสื้อ Touring ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูในเพจได้ เดี๋ยวผมเอาเสื้อทรงสปอร์ตมาให้ดูนะฮะ ตัวแรกนี่สำหรับน้องผู้หญิงเลยเนาะตัวนี้ไซส์เล็กอก 38 นะครับ อก 38 ยาว 22 เนาะตัวนี้ก็มีกระเป๋ากันน้ำเอวปรับรัดได้นะเหมาะสำหรับน้องผู้หญิงการ์ดครบ 5 จุดก่อน การ์ดครบทั้ง 5 จุด reflect ทรงสปอร์ตสวยของซึ่งตัวนี้จะเป็นของเฮลนะ ฮะ นี่ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะ ตัวนี้ของเฮลนะครับสำหรับน้องผู้หญิงเลย นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ Lady First ก่อนอีกสักตัว ตัวนี้เป็นผ้า Air 4นะครับของเวก้านะผ้า Air 4เย็นสบายนะอก 42 นะครับ ยาว 24 นะ ตัวนี้ก็กาดมา 5 จุดนะ ปรับรัดกาด ปรับรัดปลายแขน เอวปรับรัดได้นะครับ สะโพกขยายได้ตามเอวที่ปรับนะครับ ผ้า Air 4ไม่กันน้ำตัวนี้ราคา 1,700 บาทนะ เหมาะสำหรับน้องผู้หญิงเนาะตัวนี้ อ่ะ มาดูของพี่ผู้ชายกันบ้างคราวนี้ นะ นี่ ไทชิตัวแรกนะ Air 4นี่ Air 4ไม่กันน้ำเลยตัวนี้นะครับ เป็นอก 44ถึง46 เนาะก็ประมาณไซส์ M ไซส์ L ตัวนี้ผ้า นะเน้นระบายอากาศ แต่ว่า safe นี่การ์ดหัวไหล่การ์ดข้อศอกการ์ดหลังมีมาให้ครบของไทชินะฮะตัวนี้ของไทชิ นี่แบรนด์เขานะครับ ตัวนี้ เป็นไซส์ M นะฮะเป็นไซส์ M ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะ เป็น Air 4นะครับผม มาดูไซส์ตัวนี้ อก 48 เป็นไซส์ L เนาะ เป็นไซส์ L ตัวนี้ มีช่องรับลม การ์ด 5 จุด reflect จะถลอกไปเล็กๆ น้อยๆ ตามการใช้งานนะ แต่ซิปพวกนี้ให้เป็นซิปกันโคลนมา reflect ตัวนี้ พวกนี้ก็จะมีถลอกไปบ้างตามการใช้งาน การ์ดมีให้ครบทั้ง 5 จุดตัวนี้สเปคก็ถือว่าสวยงามนะ มีการ์ดมี reflect ครบช่องรับลมนะฮะ ตัวนี้ออกด้านหลัง ด้านหลังนะฮะ ออกด้านหลัง Pro First นะครับ ตัวนี้เป็นช่องเก็บของผ้ากันน้ำตัวนี้เป็นช่องรับลมนะ เอวปรับรัดได้นะ ข้อศอกก็จะมีตัวย่นให้ด้วย ชายก็จะยาวกว่าด้านหน้า เอวปรับได้นะ ราคา 1,800 บาทสำหรับตัวนี้ เนาะ มาดูของโคมิเน่บ้างนะ โคมิเน่สี fade เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ L เหมือนกัน มีช่องรับลมการ์ด 5 จุดนะ ตัวนี้ผมเซลล์อยู่ที่ 1,500 บาท ผมส่งไปเลยนะครับของโคมิเน่ มาดูตัวนี้นี่เป็นทรง racing แต่ว่าเป็นผ้าไม่ได้เป็นหนังนะฮะ ถ้าไม่ได้เป็นหนัง แขนจ้ำอะครับ คือแขนเข้ารูปเลยเดี๋ยวเขาลองใส่ให้ดูแล้วกันนะ แขนมันจะรัดเข้ารูปไม่ต้องมีตัวปรับรัดละพวกนี้ จะเป็นเข้ารูปแบบทรง racing นะ ตัวนี้เป็นไซส์ จะเป็นไซส์ M เนาะ644เนี่ย แต่บางคนก็กลัวมันจะร้อนถ้าใส่เสื้อหนังนะ แต่อยากได้เสื้อสไตล์ racing ตัวนี้เลยนะ ใส่กับยีนนะ แต่ว่าเป็นทรง racing นะฮะ แขนมันเข้ารูปเลยนะครับ แขนมันเข้ารูปเลย นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ด นะครับ การ์ด เอวปรับรัดได้ การ์ดมีครบทั้ง 5 จุดอะ reflect มีนะ แต่ว่า ตัวเนี้ย มันจะได้อารมณ์ sport racing แต่มันเป็นงานผ้า พวกนี้เป็นงานปักนะพวกนี้เป็นงานปัก มันจะเบานะไม่ร้อนเท่ากับหนังนะแต่ความ safety ก็แน่นอนมันก็ safety สู้หนังไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ บางทีก็อยากได้สบายๆเบาๆนะครับเอาไว้ขี่ไปกินกาแฟ one day trip กับเพื่อนเนี้ยก็โอเคนะ ตัวนี้ผมว่า ใช้ได้สำหรับสาย racing นะสายหมอบ เป็นเสื้อใส่ลำลองนะ ระบายอากาศดีเลยแหละเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นการ์ดแบบ built-in ติดนะเป็นการ์ดหน้าอกเบาๆ ไม่ได้ เน้น safety หนักหน่วงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะ ตัวนี้แบรนด์ดีด้วยนะ ไซส์ L ตัวนี้กันน้ำนี่ของ Bearing นะครับ ของ Bearing reflect ดีมีการ์ด 5 จุดนะครับ มีการ์ด 5 จุดกันน้ำเนาะ ตัวนี้ราคา 1,700 บาทนะ ของ Bearing Bearing นี่กันน้ำแทบจะทุกตัวนะครับ อ่ะมาดู 2 ตัวนี้ เป็นไซส์ M ทั้งคู่นะ ของไอซอนนะครับ ตัวนี้เป็นสีออก เขียวอมน้ำเงินนะครับ เขียวอมน้ำเงิน ตัวนี้มีงานเก็บเล็กน้อยนะการ์ดครบ 5 จุดก่อน อันดับแรกมีการ์ดครบ 5 จุดเลยนะครับแต่เป็นไซส์ M นี่ตัวนี้เก็บงานนิดนึงตรงนี้ ตัวนี้ราคา 1,300 บาท การ์ดครบ 5 จุดนะ ของไอซอนตัวนี้ ไซส์ M 1,300 บาทนะครับ มีเก็บงานนิดนึงเนาะส่วนตัวนี้ก็โอเค เรียบร้อยดี ไซส์เดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันคนละสีตัวนี้เป็นสีเทา แต่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ ไซส์ M 1,700 บาทนะฮะ ถ้าตัวซ่อมงานเก็บงานตรงหัวไหล่นี่ผมคิดแค่ 1,300 บาทแล้วกันเนาะ มาดูบูทสวยๆเลย 1 ตัวนี่นะครับ หัวไหล่เป็นการ built-in แบบไทเทเนียมนะครับ มีการ์ด ถอดได้อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ นะด้านในหัวไหล่มี หลังมีนะครับผมมีช่องระบายอากาศด้วยเนาะ reflect ก็ใช้ได้เลยนะครับซิป ตัวนี้ให้ซิปกันโคลนมานะครับ ไซส์เขาเป็นไซส์ L ไซส์เขาเป็นไซส์ L นะสวยตัวนี้สวย แล้วก็เท่ด้วยตัวนี้ กาดเหล็กกาดเหล็ก นะครับ ปรับรัดได้ ตัวนี้ราคา 1,900 บาทนะ 1,900 บาท แบริ่งอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ก็เป็น มีช่องระบายอากาศด้วย โอเค โอเคนะแบริ่งผ้าเป็นแบบผ้าร่มนะ เป็นแบบผ้าร่ม แต่ว่ามีช่องระบายอากาศให้ตรงหัวไหล่ แล้วออกด้านหลังนี่ ส่วนกาดนี่มีครบทั้ง 5 จุดเลย น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้กันน้ำกันลม นะครับ ระบายอากาศได้นะ โอเคดี สเปคดีอยู่นะครับผม ตัวนี้ 1,800 บาทนะ ตัวนี้อก 44 เนาะ โอเค อ่ะ ตัวแล้วกันสาย Adventure นี่ตัวนี้ ราคา 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้กาด 5 จุด อ่ะ มาดูของลิชา ตัวนี้เป็น Air 4 นะ Air 4 กาด 5 จุด กาดใช้ได้เลย กาดดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อย XL นะครับ XL สเปคครบจบคือ 1 เขาเป็น Air 4 นะครับ แต่ว่า เบื้องต้นนี่มีครบอยู่แล้วนะ พวก reflect อะไรพวกนี้มีครบอยู่แล้วเนาะการ์ดครบ 5 จุด แต่ตัวนี้ที่ผมอยากนำเสนอคือนี่ เขามีกันหนาวให้ 1 ตัวถอดได้นะครับ เขามีกันน้ำให้ 1 ตัวถอดได้ แล้วก็เสื้อเขาเองตัวนอกเป็นผ้า Air 4 นะ ถ้าร้อนเพื่อนๆใช้แค่นี้ ถ้าเผื่อจะต้องเสี่ยงฝนมีตัวนี้ มีตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ทั้งหมดนะ เอาเสื้อหนาวกับ Air 4 ผสมกันก็ได้ เอาเสื้อกันน้ำออก แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับ เราจะใช้งาน ถ้าหน้าร้อนเราก็ออกทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้นะ ออกทั้ง 2 ตัวเป็น Air 4 อย่างเดียว การ์ดดีนะครับ การ์ดดีมากนะครับ ตัวนี้ แบรนด์ก็ดีเนาะพิชา ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ ตัวเดียวครบจบ ผมบอกเลยครบจบ ได้ทุกอากาศนะ ได้ทุกอากาศ แบรนด์ดีนะครับ ตัวนี้ Ison Air 4 นี่ Ison Air 4 การ์ด 5 จุดเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ราคา 1,700 บาท ไซส์ L นะฮะ ไซส์ L ตัวนี้ 1,600 บาท Air 4 เหมือนกัน เริ่มร้อนละ ผมเตรียม Air 4 มาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ L เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 1,700 บาทเนาะ อ่ะ Air 4 อีกเหมือนกัน ตัวนี้ Buffalo นะครับ ตัวนี้ Buffalo นี่ มีซับกันน้ำมาให้นะครับ นี่เป็นผ้ากันน้ำเห็นไหมนี่ลักษณะของผ้ากันน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า Air 4 เนาะ ปกติ Air 4 เขาจะ เน้นระบายอากาศอย่างเดียว แต่ตัวนี้ให้ซับกันน้ำมาด้วย นะแต่ยังแพ้ตัวลิชาเมื่อกี้นิดนึงนะตัวนี้ราคา 1,900 บาทนะ แบรนด์ Buffalo นะครับ ใช้เป็น Air 4 อย่างเดียวก็ได้ ตัวนี้ก็กาดเทพเหมือนกัน นะกาดครบ 5 จุดมาตรฐานครบอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มซับกันน้ำมานะครับ เพิ่มซับกันน้ำมาให้นะ ก็ถือว่าครบในระดับ เบื้องต้นนะครับผมถ้ากันหนาวอาจจะต้องเสริม Heattech ตอนใส่หน้าหนาวเวลาไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าอยู่บ้านเราแค่นี้เหลือเฟือนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสินค้ามารีวิวให้เพื่อนชมอีกนะ สนใจแบบไหนกางเกง Touring นะกางเกงยีนการ์ดเสื้อทรงสปอร์ต เสื้อการ์ดทรงสปอร์ตเสื้อการ์ดทรง Touring พวกนี้ผมมีนะฮะรองเท้าบูทมีกางเกงยีนการ์ดแบบนี้ก็มีนะฮะ รองเท้าบูทใส่ขับมอเตอร์ไซค์มีนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เพื่อนๆลองเข้าไปเลือกชมดูในเว็บไซต์นะครับมีหลายหน้านะครับเพื่อนๆลองเลื่อนดูมีอยู่หน้าหนึ่งจะมี50 ตัวนะแต่จริงๆมันมีประมาณ200เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ ชอบตัวไหนแคปหน้าจอมานะครับมาพูดคุยกับน้องแอดมินดูนะครับว่าเราใส่ได้ไหม และสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับไปแล้วนะครับใส่ไม่ได้หลวมไปคับไปนะเปลี่ยนได้นะครับรับสินค้าไปแล้วภายใน7วันลูกค้าแจ้งเปลี่ยนได้เลยนะครับส่วนต่างก็ว่ากันไปนะครับ โอเคผมดูแลลูกค้าตลอดนะครับรับประกันเรื่องเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าใส่ไม่ได้จริงๆนะครับขอให้พูดคุยกันก่อนก็จะดีที่สุดนะครับลดการเปลี่ยนนะครับผมโอเคขอบพระคุณเพื่อนๆมากครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะเอาสินค้าใหม่ๆเข้ามารีวิวให้เพื่อนชมตลอดเลยนะครับผมโอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ